เอ้ามีอะไรร้องเรียน
จะให้ผมย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
อ้าวไม่ดีเหรอ
คือตรงฝั่งโน้นมันแคบ
อ๋อ
อ๋อฟุตบาทแคบกว่านิดนึงนะคุณผู้ชมฮะ
อะไรนะ ตรงไหนอ๋อก็คุยกันแหละเขาก็จะมีที่ให้ไปคุยกันดีๆไม่อะไรหรอก
ครับ
นะ ตรงนี้ร้อนนะเนี่ย เช้าร้อนนะดิ ร้อนเย็น
ฝั่งโน้นหนักกว่าอีก
ทำไมอ่ะ ช่วงเย็นน่าจะดีกว่ามั้ง
แดด
เอาเถอะก็ต้องคุยกันนะ ไม่ใช่แต่ว่าเนี่ยเราก็อยู่หน้าทางออกข้างในก็อาจจะมีปัญหาบ้าง อ๋อไม่เป็นไรคือยังมีที่ให้ขายก็ยังดีแล้วนะอย่าไป สบายดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ฝากบอกรัฐบาลหน่อย
รัฐบาลเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ประชาชนด้วย
คือเขาเตรียมฝั่งนู้นให้ไปขาย
ครับ
คือบางทีมันก็ต้องคุยนะไม่ค่อย คือบางทีเราตามใจเรา100%ไม่ได้หรอก
ครับ
ถือว่ามันก็อาจจะต้องมีขายได้ไม่ขายได้ อะไรเงี้ย